ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับทิวอีกเช่นเคยนะครับ กับหุ้นที่น่าสนใจนะครับ ประจำวันเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวทิวจะพูดถึงภาพเซตก่อนว่าเซตในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะเราจะวางกลยุทธ์กับมันแบบไหนนะครับตัวเลขตรงไหนที่เป็นจุดสำคัญที่เราต้องเช็คบ้างนะครับแล้วก็ไปดูหุ้นนะครับ หุ้น ที่ทิวเตรียมไว้นะครับ ต้องบอกว่า หุ้นในตลาดส่วนมากณวันนี้นะครับ จากที่ตลาดมันลงมาแรงๆแล้วก็มีการ rebound ขึ้นมา แล้วก็พักฐานลงต่อเนี่ยหาหุ้นเทรดค่อนข้างยากนะครับ วันนี้ทิวเลยเตรียมมา 3 ตัวนะครับ เป็นตัว เป็นอยู่ในส่วนของ Trend Follow ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับเป็นตัว WICE นะครับ PHG แล้วก็ CKP นะครับ ก่อนที่เราจะลงลึกถึงหุ้นรายตัวตรงนี้เรามามองภาพของตัว Set Index กันก่อนนะครับ Set Index นะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ลงมาจากโซนแถวๆประมาณ 1,400 เนาะ 1,380 1,390 เนี่ยฮะลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาทำจุด low ต่ำสุดนะครับ low ต่ำสุดไว้ที่ 1282 ในรอบนี้นะครับ 1282 ในรอบนี้ ซึ่งที่ทิวบอกไปก็คือโอกาสที่เซ็ตมันจะลงมาปิด gap ตรง 128 83 84 โซนแถวๆนี้ มันมีค่อนข้างสูงนะครับ แล้ว เซ็ตก็ลงมานะครับ ลงมาปิด gap นะครับ ลงมาปิด gap จุดนี้เห็นไหมฮะ ลงมาปิด gap จุดนี้ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นจุดนี้นะครับ rebound ขึ้นไปทำ swing high ของรอบอยู่ที่ 1324 นะครับ 1324 แล้วก็มีการปรับตัวลงนะครับ คราวนี้ทุกท่านจะเห็นตรงนี้ เซตมันมีการ rebound ขึ้นไปใช่ไหมครับ มันไปชนตรง 1325 เป็นเลข Fibo นะครับ เป็นแนวต้าน Fibo แต่ว่าไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวพักฐานลงมานะครับ พอปรับตัวพักฐานลงมาเนี่ย เห็นไหมฮะ เซตมันจะ ไม่หลุด แนวรับ Fibo เหมือนกัน ก็คือ 1298 ตรงเนี้ยไม่หลุด แล้วก็ถ้าเกิดเราซูมดูตรงเนี้ย ซูมดูตรงนี้นะครับ ในแท่งเทียนแท่งนี้เมื่อวันศุกร์นะครับ เมื่ออันนี้ที่อยู่ในชาร์ต 4 ชั่วโมงเนาะ เมื่อวันศุกร์นะครับ ก็เหมือนลากลงมาพยายามจะหลุด Fibo นะครับ ลากลงมาต่ำสุดอยู่ที่ 1296 นะครับ 1296 แล้วก็มีการปิดขึ้นไปยืนเหนือ 1,300 ได้นะครับ คราวนี้รอบนี้ถ้าเกิดเซตเปิดมาวันจันทร์นะครับ ตลาดต่างประเทศดีหน่อยนะครับ มันมีโอกาสที่เซตจะเล่นตามเทรนนะครับ ตามเทรนที่ทิวตีไว้นะครับ ก็คือเป็น uptrend ตรงนี้นะทิวอาจจะตีไม่ตรงนะ นี่ uptrend ตรงนี้นะครับ เอาใหม่ตีใหม่นี่นะครับ แต่ว่าทุกคนคงจะเห็นเส้นเดียวกันนะครับโอเค ก็คือ uptrend เส้นนี้นะครับ ถ้าเกิดเซตมันเล่นไม่หลุด 1,300 นะครับ แล้วก็มันมีการ rebound ขึ้น ซึ่งที่มองว่าการ rebound ขึ้นรอบนี้จุดที่จะทำให้เซตมีสัญญาณบวกจริงคือเซตต้องกลับไปเล่นเหนือ 1315 นะครับ 1,315 เซตต้อง โทษทีครับเซ็ตต้องขึ้นไปยืนเหนือให้ได้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเล่นแบบในกรอบ Channel Uptrend ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะสวิงตามกรอบไปตรงนี้ แล้วก็ทิวให้เป้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ1355 นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเซตรอบนี้นะ ถ้าเรามองว่าเซตจบรอบพักฐานแล้วนะครับ ก็คือลงมาต่ำสุดที่ 1282 นะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นแล้วแล้วก็ low รอบนี้นะครับ low รอบนี้มันไม่ดึงกลับมานะครับ low รอบนี้มันไม่ดึงกลับมาหลุด1282 นะครับสมมติว่า ถ้าเกิดมันเล่นเล่นหลุดจะเป็นอย่างนี้ครับ เล่นหลุดมาเล่นหลุดกรอบตรงเนี้ยนะครับ ก็คือหลุด 1282 เนี่ย อันนี้คือเซตลงต่อนะครับ พักฐานลงต่อแล้วที่ไปบอกว่าพักฐานลงต่อเนี่ยจะไปเจอตรงจุดไหนนะ แต่ตอนนี้อยากให้มองในแง่บวกก่อนก็คืออย่างแรกวันจันทร์มา ถ้าเกิดเซตไม่หลุด 1296 นะครับ 1296 เนี่ยทิวมองว่าเซตยังมีโอกาสนะครับที่จะไต่ระดับ ในช่องChannel Uptrend ได้นะครับ โดยไปมองตัว TP ตั้งแต่ 1315 นะครับ target price เป้าของเซตนะ1315 นะครับ 1325 แล้วก็ 1341 นะครับ ซึ่งจุดสูงสุดจะมองที่ 1355 นะครับ ตรงนี้ก็เล่นเป็นกรอบไปนะครับ โดยสัญญาณบวกที่จะเพิ่มพลังให้เซตมีแรงใดขึ้นไปก็คือเซตต้อง ยืน 1315 ให้ได้นะครับ ถ้ายืนไม่ได้อาจจะเป็นลักษณะของการเข้าไปเทรด ระยะสั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดยืนได้เนี่ยอาจจะต้องมองและมองว่าจะ ถือเป็นเล่นรอบยาวๆหน่อยนะเพื่อที่จะให้ ตัวเซตมันสวิงขึ้น แล้วก็หุ้นเราสวิงขึ้นตามนะครับ โอเค คราวนี้ถ้าเกิดเปิดมาแล้วเซตมันหลุด 1396 จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดเซตเล่นหลุด 1396 ตรงนี้มันมีโอกาสที่เซตจะย่อลงมาโซน low เดิมตรงนี้นะครับ ก็คือ 1282 นะครับ แล้วถ้าเกิดหลุด 1282 เนี่ยโครงสร้างของเซตเนี่ยจะเสียแล้ว เพราะว่าเซตมันจะเป็นลักษณะของการทำ new low ลงไปต่อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ย่อไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดหลุด 1296 ตรงนี้แน่นอนว่าเซตจะยังไม่มีสัญญาณบวกนะครับ แล้วก็เซตมีโอกาสลงต่อนะครับ แล้วก็มีจุด confirm ว่าเซต จะลงต่อไปลึกๆเนี่ยก็คือเซตมันไม่สามารถยืนตรง 1280 ได้นะ เพราะฉะนั้น เป้าเซตถ้าเกิดเป็น ลักษณะของการหลุด 1396 หรือหลุด 1,300 ลงมาเนี่ยให้เรามองตรง 1282 นะครับ เป็นแนวรับแรกนะครับ แล้วก็ 1272 เป็นแนวรับที่2นะครับ การที่เซตย่อตัวลงมาแนวรับ Fibo เนี่ย ถ้าเกิดมันลงมาแล้วมันไม่หลุดแน่นอนว่ามันมีจังหวะที่จะเล่นเป็นลักษณะของการเก็งกำไรการ rebound ได้ตอนนี้ก็ค่อยตามกันในกลุ่มนะว่ามีหุ้นตัวไหนน่าสนบ้างนะครับอันนี้ก็เป็น กลยุทธ์นะครับ รวมถึงจุดสำคัญสำคัญของ SET Index ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะเป็นตัวหุ้นกันนะครับตัวหุ้นที่ทิวแจ้งมาก็คือWICE นะครับ WICE ที่ว่าหลายสำนักน่าจะเห็นตรงกันนะครับ ตัว WICE เพราะว่า <coughs> หุ้นในวันจันทร์ที่ปิดไปวันศุกร์แล้วทำมาวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับอาจจะซ้ำๆกันหน่อยหลายๆสำนัก ก็ต้องไปดูว่ามันจะเล่นยังไงนะครับ อันนี้คือ WICE นะครับโลจิสติกเนาะทำโลจิสติก ก็คือมันอยู่ใน pattern อย่างแรกก็คือ uptrend นะครับ uptrend แล้วก็มีการสวิงในเทรนค่อนข้างสวยนะครับคราวนี้รอบนี้เราก็มองว่าโอกาสที่มันWICE เนี่ยปิดวันศุกร์อยู่ที่6บาท95นะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสขึ้นไป7บาท7ถึง7บาท50โซนแถวๆเนี้ยอันนี้เป็น room แรกนะครับ เป็น room แรก7บาทถึง7บาท50แล้วก็อาจจะมีการย่อพักฐานลงมาบ้าง แต่ถ้าเกิดไม่หลุด7บาท เดี๋ยวมันกระชากขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งที่มองเป้าสูงสุดอยู่ที่9บาท5ตังค์นะครับแล้วก็โดยรวมนี้WICE ถ้าเกิดเราเข้าไปตรงราคา6บาท95 6บาท90 6บาท80โซนแถวๆนี้ ถ้าเกิดมันหลุด6บาท55 ตรงนี้เราก็ยอม SL ออกเท่านั้นนะครับตรงนี้ ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นตัว PHG นะครับ PHG PHG ต้องบอกว่า หุ้นตัวนี้นะครับมัน เลี้ยงมาในกรอบ uptrend อยู่แล้วนะครับเลี้ยงมาในกรอบ uptrend อยู่แล้ว โซนแถวๆนี้นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่ถือมองว่าค่อนข้างสภาพคล่องถือต้องไปเช็คสภาพคล่องอีกทีนะครับว่า bid offer มันเป็นยังไงเนาะเผื่อ <coughs> จะได้คำนวณ จำนวนเงินที่เราจะเข้าให้มันถูกต้องนะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดใครดูใครเก่งเรื่องตัว pattern นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า ตัว PHG นะครับมันพักฐานตรงนี้ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีการ breakout ขึ้นนะครับจุด breakout ขึ้นตรงนี้มันเลยทำให้ตัว candlestick แท่งนี้มัน body ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็มีการดันขึ้นไปอีกวันหนึ่งนะครับ แต่แท่งนี้ปิดไม่สวยนะครับ แท่งนี้ปิดไม่สวยก็คือปิดเป็นลักษณะของราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิดเนาะแต่ทิวยังมองว่าด้วย volume ที่มันเข้าแรงๆ แล้วก็ด้วยราคาที่มันสะสมมาในกรอบเนี่ยถือว่ามันมีโอกาสส่งผลให้ตัว PHG เนี่ยขึ้นไปยืนเหนือ 17 บาทได้นะครับ ก็ไปลุ้นกันอันนี้ก็เป็นลักษณะของการเล่นตามเทรนนะครับ อาจจะใช้เป็น ลักษณะของการเก็งกำไรตาม trend line ตรงนี้ไปนะครับตัวนี้จุดสำคัญจุดเดียวครับ คือถ้าเกิดราคาปิดของวันศุกร์อยู่ที่ 16 บาท 60ถ้าตัวนี้ต่ำกว่า 16 บาท 10 ตรงนี้เราก็ SL ออกนะครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ CKP นะครับ CKP CKP นะครับCKP ต้องบอกว่าตัว CKP เนี่ยยังอยู่ในเทรนขาขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ที่อยู่มองนะครับ แล้วก็เล่นไปชน กรอบตัว Channel ด้านบนนะครับ ตัวเส้นกรอบบนของตัว Channel เนี่ยแล้วก็มีการพักฐานลงมานะพอพักฐานลงมาทุกคนจะเห็นไส้ตรงนี้นะครับ เห็นตัว candlestick ตรงนี้นะครับ ที่ราคามันลงมาแตะ แนวรับ trend line พอดีนะครับ แล้วก็มีแรงปิดขึ้นไปนะครับ มันก็เลยส่งผลให้ หลายๆคนมองว่าโอเค ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ จึงมีแรง ซื้อเข้ามาในชุดนี้นะครับ จึงมีแรงซื้อเข้ามาในชุดนี้ พอมีแรงซื้อเข้ามาในชุดนี้ประกอบกับตัว CKP เนี่ยสามารถที่จะยืน3บาท78 ของ Fibo ได้นะครับ ก็มีแรงซื้อเข้ามานะครับ มีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มขึ้น ถือว่ามองว่าตัวนี้ถ้าเกิด ยาวๆหน่อยนะครับ ก็มีโอกาสกลับไปที่4บาท60นะครับ ก็คือเป้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าเทรดสั้นๆ อาจจะขึ้นมาชนบริเวณนี้4บาท14โซนแถวๆนี้เราก็เล่น sideway เราค่อยดูเซตว่าเซตจะเล่นบวกหรือเปล่า ถ้าเล่นบวกถือว่า CKP ก็มีโอกาสที่ราคาจะส่ง ไต่ระดับขึ้นไปจนถึง4บาท58 4บาท60 ตรงนั้นได้เช่นกันนะครับ CKP มีจุดสำคัญจุดเดียวก็คือตัว CKP ต้องไม่หลุด3บาท78นะครับ หลุด3บาท78เนี่ย โอกาสที่มันจะย่อลงมาหาแนวรับ trend line ตรง3บาท60 มีค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีโอกาส ที่จะหลุด trend line ด้วย ดังนั้นเราก็ take risk ไปที่3บาท78 ไว้นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นนะครับ 3 ตัวที่มองว่าน่าสนใจนะครับสำหรับวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ รวมถึงภาพของ SET Index แล้วก็จุดสำคัญในการที่เราจะเข้าไปเทรดแล้วเราจะเข้าออเดอร์หรือวางแผนกลยุทธ์ในลักษณะแบบไหนทิวก็อธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ